มนูวันนี้คอลลาเจนเน้นๆ เลยครับ แก๋งป๋าบึกนี่นะ บอกเลยว่าอย่างเหมาะอย่างลำฉ่ำๆ เลยนะครับเนาะ ใส่กำใหญ่ๆ แบบนี้บอกเลยว่าอย่างฮ้อน <laughs> สวัสดีครับป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ผมจะปาปี้น้องมาจัดเมนูลำๆ ของใครหลายๆ คนกั๋นก่อนเลย ตี้ว่าแม่ผมส่งป๋าบึกมาประมาณสักเกิ่งกิโลนะครับเนาะ วันนี้ผมจะแก๋งป๋าหื้อปี้หื้อน้องได้ดูกั๋นก่อนเลยนะครับ จะไปแก๋งป๋าของเฮานี่นะ ไปเก็บจะไคร้หลังบ้านกั๋นก่อน วันนี้นะ ข่าจะไคร้พริกเนี่ย ผมแทบจะบ่ได้ซื้อเลยนะครับ หลังบ้านตึงนั้นเลย เฒ่าของผมปลูกไว้นะครับเนาะ ก่อนตี้แกจะกลับบ้านนี่นะ หลายกอพร้อมนะครับเนาะ ว่าใหญ่ๆ ตึงนั้นเลยนะครับ งามขนาดเลย หลังจากได้จะไคร้มาเรียบร้อยแล้ว ป๋าของเฮาก็มาล้างทำความสะอาดกั๋นก่อนเลยนะครับ นี่นะบอกเลยว่าตั๋วใหญ่ขนาดแต๊ๆ ครับ หนังนี่นะอย่างเหนียวอย่างเหมาะเลย อย่างแรกผมจะเอาป๋ามาล้างน้ำเปล่ากั๋นก่อน หลังจากนั้นผมจะมาล้างแป้งมันต่อเลย ป๋าบึกแบบนี้บอกเลยว่าแก๋งอย่างเหมาะอย่างลำเลย แก๋งเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็แบ่งหื้อน้องสาวผมถ้วยนึ่งนะครับ ถามเขาว่าลำก่อ เขาบ่กิ๋นพร้อมนะครับเนาะ กิ๋นบ่าแหนมแถมตี้พร้อม มันคาวอี้นะ ผมกิ๋นสองคนสาวแม่นี่นะหมดเป๋นถ้วยบ่หันคาวเลย ผมเกลียดก่อมาตี้ผมแบบนี้ผมบ่เกลียดหรอกครับ ก็บ่มีใผกล้าบอกเหมือนน้องผมหรอกครับเนาะ บอกแบบนี้ผมก็ปรับเปลี่ยนตั๋วเก่านะครับ อาจจะบ่ถูกปากเขาก็ได้นะครับเนาะ หึงเขาติมา ว่าจะซื่อจะตรงนี่นะ ซื่อตรงกับผมได้นะครับ บางครั้งบางคราวตี้เฮาอู้กับคนอื่นนี่นะ มันต้องมีก๋านอ้อมๆ พ่องนะครับ คนนี่นะเขาอาจจะบ่เข้าใจ๋นะครับ นี่นะบอกเลยว่าผมยอมฮับความเป๋นจริงนะครับเนาะ มันผิดเฮาก็ต้องยอมฮับเป๋นก่อครับ แต่ก่อนนี่นะผมคนนึ่งนะครับ บ่กล้ายอมฮับความจริงแล้วก็หนีปัญหาพร้อม ตั้งแต่ได้มาปฏิบัติอะหยังหลายๆ อย่าง เห็นสัจธรรมความจริงนี่นะ นี่นะผมยอมฮับความจริงได้หมดนะครับ ถามว่าทุกวันนี้นะยังมีปรุงมีแต่งก่อ ก็มีอยู่นะครับเนาะ เรื่องนี้ไว้ทีหลังนะครับเนาะ มาเข้าเรื่องกั๋นก่อน จากนั้นผมจะล้างน้ำเปล่าเซตนึ่งน้ำเรียบร้อย ผมก็จะมาล้างแป้งมัน แป้งมันเซตนึ่งน้ำเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมาล้างน้ำเปล่าแหมรอบนึ่งนะครับ นั่นก็มาตำน้ำพริกแก๋งกั๋นก่อนว่ามีหยังบ่ใจ๋ จะไคร้ หอมขาว หอมแดง แล้วก็ขมิ้น พริกเนี่ยหน้อยนึ่งนะครับ นั่นจะตำหื้อมันแหลวๆ ประมาณนี้เลย เรียบร้อยแล้วจะใส่ป๋าฮ้าลงไปเลยนะครับ ใส่ป๋าฮ้าลงไปเรียบร้อยแล้วก็ตำหื้อมันแหลวอย่างน้อยนึ่ง พริกแก๋งส้มป๋าก็มีแค่นี้นะครับเนาะ ก็บ่ได้ใส่ก้มก่อส้มนะครับ ก้มก่อส้มของผมเนี่ยไปทางเขาเรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมจะใส่ต้นหอมผักชีไว้โรยหน้าเอานะครับ ส้มวันนี้ผมก็บ่ได้ใส่ส้มมะกรูดนะครับ ใส่ส้มมะนาวเอานะครับเนาะ วันนี้ผมแก๋งป๋าเครื่องมันบ่ค่อยครบเต้าใดนะครับเนาะ แต่ก็ลำเหมือนเดิม นั่นน้ำก็เริ่มเดือดเรียบร้อย มาใส่น้ำพริกแก๋งของเฮาลงไปกั๋นก่อน หลังจากนั้นก็มาปรุงรสชาติต๋ามใจ๋ชอบกั๋นก่อนเลยครับ ว่ามีหยังบ่ใจ๋ก็มีเกลือ ชูรส รสดี สามสหายของเฮาเหมือนเดิม จากนั้นน้ำก็เริ่มเดือดเรียบร้อย มาใส่ป๋าของเฮาลงไปเลยนะครับ ตี้ผมแก๋งนี่นะก็เป๋นป๋าบึกนะครับ บ่แม่นป๋าสวาย น้ำมันคล้ายๆ ป๋าสวายนะครับ นั่นเฮาก็รอหื้อน้ำมันเดือดเรียบร้อยแล้ว มาตักโปกตักฟองขว้างกั๋นก่อน โปกฟองแบบนี้ต้องตักขว้างหื้อมันหมดอย่างน้อยนึ่งนะครับ จากนั้นก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยครับเนาะ บ่มีก้มก่อส้มนี่นะ ถ้ามีส้มป่อยแหมกำนะ บอกเลยว่าอย่างเหมาะอย่างลำ เลยว่าแก๋งป๋าวันนี้นะ คอลลาเจนเน้นๆ แต๊ๆ เลยนะครับ กำนี้นะถูกใจ๋สาวแหม่มขนาดเลย จากใส่ต้นหอมผักชีลงไปเรียบร้อยแล้วก็คนซ้ายคนขวาอย่างน้อยนึ่ง หลังจากทุกสิ่งทุกอย่างลงตั๋วเรียบร้อยแล้ว แก้เติมมะนาวลงไปเลยนะครับเนาะ มีส้มมะกรูดแหมกำนี่นะ มันจะหอมนะครับ หอมเหมาะแต๊ๆ นะครับ ส้มมะกรูดนี่นะ อันก็ประมาณนี้ครับ แก๋งป๋าบึกนะ อย่างเหมาะอย่างลำเลย ก็มาตักใส่ถ้วยใส่จานกั๋นก่อนเลยนะครับ ฮ้อนๆ ซดน้ำฮ้อนๆ แบบนี้อย่างเหมาะเลยนะครับเนาะ ซึ่งหนีบ่ป๊นแต๊นะครับ หน่อไม้นี่นะ ผมก็บ่อยากกิ๋นเต้าใดครับ หน่อไม้นี่นะ สาวแหม่มไปงัดไปไง่จากตู้เย็นมาเนาะ กะจงว่าเจ็บหัวเข่า วันนี้ก็ยังกิ๋นแหมเมอ ปวดหัวกับสาวแหม่มเลยนะครับเนาะ ก็ว่าเอามากิ๋นแก้เลี่ยนอย่างน้อยนึ่ง เผื่อมันเหมาะไอ้โน่เปิ้นว่าเนาะ เหมาะกิ๋นคนเดียวเต๊อะเนาะ <laughs> สาวแหม่มนี่นะโจคดีขนาดเลย ตี้ได้แฟนเยียะกับข้าวเก่งขนาดนี้ ผ่อเต๊อะนะครับเนาะ สาวแหม่มทุกวันนี้นะ ตุ้ยออกตุ้ยออกนะครับ หน้าบานเหมือนกระด้งเลยนะครับเนาะ ขี้ปุ๋มสดพร้อม ผ่อมานี่เหมือนคนต๊องเลยครับ ขี้ปุ๋มสาวแหม่มนี่นะ ผมเยียะกับข้าวลำนั่นก้าเนาะ กิ๋นข้าวได้ขนาดนะครับ สาวแหม่มนี่นะ นี่ใจ๋กระตุ๊บต่อมขนาดเลยครับ อยากจะกลับบ้านแล้วครับเนาะ อยากจะปาปี้ปาน้องไปเยียะกับข้าวอีสานนะครับเนาะ บ้านสาวแหม่มนี่นะ ผมไปถึงอุดรนี่นะ ผมต้องจัดเมนูนี่นะครับ คือหยวยนะครับเนาะ หยวยหมูบ้านสาวแหม่มนี่นะ รสชาติมันคล้ายๆ แก๋งฮังเลเหมือนกั๋นนะครับ